สวัสดีครับพบกับผมหนุ่ยหนุ่มดอยเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลง คลิปมาหลายคลิปแล้วเพราะติดสถานการณ์โควิดนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสขับรถมาดู ผาช่อ ผมก็ไม่เคยมาสักครั้งครับ เขาว่ามันสวย เป็นสถานที่แบบธรรมชาตินะครับ ก็มาถึง บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป ดูใน ข้างในนะครับ บริเวณข้างหลังครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงนี้อากาศดีดีครับ นี่ต้นไม้โอ้โห ต้น ร่มเงาดี เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปทางนู้นอีกนะครับ ผมหลังจากที่เราแวะ เมื่อกี้นะครับโอ้ยมีคนเก็บเห็ดมาด้วยโอ้โหเห็ดออก มีเห็ดออกอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณทางเข้านะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยวันนี้ไม่ได้เอาไม้กันสั่นไป อุทยานแห่งชาติแม่วางเดินทางกันต่อนะครับ ก็จะมี ผาช่อ ข่วงเสาหินกิ่วเสือเต้นปงป่าผาน้ำเซาะ นะ ครับจากเดินทางเข้ามาเราก็จะมาเจอผาน้ำเซาะนะครับนี่ผาน้ำเซาะ นี่วันนี้กล้องทำไมไม่ค่อยชัด ดูใกล้ๆเลยครับเนี่ย เกิดจากธรรมชาตินะครับนี่ธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นผู้สร้างสรรค์ ผาน้ำเซาะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในต่อครับ ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ตรงนี้ เราจะไม่แวะนะครับ ไปต่อ ข่วงเสาหิน ผาช่อ กิ่วเสือเต้นไป เลี้ยวซ้าย ไปต่อนะครับ ไปอีก 400 เมตร มาจอดพักก่อนครับ ดูตรงป้าย บอกว่า 400 เมตรผาช่อ ไปเดี๋ยวเข้าไปกันต่อ อ๋อมาถึงทางแยก ไปดูผาช่อก่อน ไปดูผาช่อกันนะครับ โอ้จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอย ดูจะมีลานจอดรถ โอเค ลานจอดมอเตอร์ไซค์ ไปเข้าไปดูกัน จอดรถแป๊บนึง ก็ จะมีลานจอดรถให้นะ นี่ครับ เข้ามาจากตรงนู้นก็น่าจะ เท่าไหร่นะ12 กิโล จากปากทางดอยหล่อ เดินขึ้นไปดูกันนะครับ วิวสวยมากโอ้โหมาฤดูนี้มันเป็นวิวอะไรที่มันสวยงามมากจริงๆครับจะมีหมอกมีอะไรบางๆนี่ครับตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ
ได้แล้วค่ะ
เอสบานน้อยนะครับ มีไหมคะ
มีจุดชมวิวด้วย คุณตรงนี้นี่มันจะเห็นข้างล่างด้วย จุดชมวิว
เอสบานน้อยครับ ตาสว่างไปเยอะเลย ครับ ท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับ โอ้แสงอาจจะย้อนหน่อย ข้างล่างเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับธรณี สัญญาณ ไป เราเดิน ลงไปชมกันข้างล่างนะครับ โอ้ โอ้ ข้างล่างนี่จะเป็นลำห้วย ซึ่งลำห้วยไม่มีน้ำนะครับ ถ้ามาหน้าฝนน่าจะมีน้ำนะ อ้าว ไปซ้ายหรือขวาดี
แสดงว่าเราขึ้นไปกิ่วโน้นได้ไง
อ้าวไปดูนี่ก่อน ซ้ายก่อน ซ้ายก่อน
ไม่เดี๋ยวเราลงไปกิ่วโน้นนี่แล้วขึ้นมา
นี่นะ อ๋อ ไปดูนะครับ ดูกันอย่างช้าๆ สถานีที่1การเจริญเติบโตของ พืช เนี่ยครับ รากไม้ ช่วงเดินขึ้นไปก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ดูต้นไม้ไปเรื่อยๆ ก็จะมีต้นไม้สองฝั่งข้างทางนะที่เดินขึ้นมานะครับ นี่เป็นจุดจุดจุดให้เราศึกษาไปนะครับ เป็นสถานีที่1ที่2ที่3อะไรเขาก็มีป้ายบอก ตัวนี้ก็จะเป็นต้นเต็ง เนี่ยมี ต้นลำต้นไปขึ้นเนี่ย ไปต่อ อันนี้ที่2ประติมากรรมธรรมชาติหยาดฝน นี่ดูภาพนะดูภาพนี่ตามภาพ นี่ภาพนี่ดูของจริง เนี่ยของจริง สวยงามมาก เป็นประติมากรรมธรรมชาติจริงๆ ดูนะครับ เนี่ย ใกล้ๆเลย
หนึ่งสอง
โอ้โหหันไวเดี๋ยวเวียนหัว ดูสถานีอื่นต่อ สถานีที่3อัศจรรย์อิทธิพลลมแรง โอ้ เนี่ยดูภาพก่อนนะครับ แล้วก็ดูของจริง ก็จะมีเป็นสถานีสถานีไปนะครับ สถานีที่4ทรายแป้งบริเวณผาช่อนะครับ เกิดจาก เป็นตะกอนน้ำที่ถูกพัดพามาเนี่ย นี่นะครับ เขาห้ามเข้านะครับ พอมองไกลๆก็สวยมากนะครับ สถานีที่5มหัศจรรย์กำแพงทรายแป้ง นี่คือภาพนี่นะครับนี่คือของจริง โอ้แสง มาช่วงบ่ายช่วงสายๆนี่แสงมันจะไม่ค่อยสวยว่ะ เดี๋ยวขอลงไปดูข้างล่างกัน นี่นะครับสถานีที่5เรามาดูกันใกล้ๆ โอ้เดินมา เหนื่อยครับนั่งพักแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นจุดนั่งพักนะครับ โอ้เรามาเจออะไรเรามาเจออะไรครับเนี่ย โอ้มีเห็ดครับมีเห็ด เนี่ยเห็ด
กินได้นะกินได้
กินได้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 โอ้เห็ดออกด้วย ธรรมชาติจริงๆครับ ชื้นของ ป่านะครับ อุดมสมบูรณ์ เราจะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ถึงผาช่อนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องลำห้วย เนี่ยเรายังไม่ถึงนะเราก็เก็บภาพสวยๆไปเรื่อยๆภาพก่อนจะถึงผาช่อนะครับ มุมนี้สวยนะครับ เนี่ย ผมก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับดู ธรรมชาติไปเรื่อยๆครับ โอ้อันนี้เป็นทางช่องแคบนะครับ เจออีกแล้วครับเห็ดโอ้เห็ดนี่กินได้นะครับนี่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 โอ้ไม่ เนี่ยธรรมชาติเดี๋ยวขอสักภาพแล้วกัน แชะธรรมชาติครับ โอ้มาแล้วครับ ถึงแล้วครับนี่ผาช่อนะครับขึ้น มีทางขึ้นไปอีกนะครับ อะไรม่อนลองแหง ม่อนลองแหง ปะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูม่อนลองแหง หมายถึงว่า ทดลองแรง เดินขึ้นไป ค่อนข้างจะชันหน่อยนะครับแต่มีบันไดไม่เป็นไรเขาทำบันไดให้นะครับ โอ้ชันมากครับ แต่ดีมีบันได เนี่ยม่อนลองแหงก็คือม่อนทดลองแรงของตัวเองว่าขึ้นไหวไหม แข็งแรงหรือเปล่า ยังต้องขึ้นไปอีกครับเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปกัน สถานีที่7อัศจรรย์ไม้เป่าพืชอดทนและแข็งแรงแข็งแกร่ง เนี่ย ต้นเปา ก็จะทำจุดพักไว้เป็นจุดๆนะครับ สำหรับนั่งพัก บริเวณนี้ก็จะเป็นลาน จากบันไดที่ขึ้นมาเมื่อกี้ที่ชันๆนะครับที่ไอ้ม่อนล่องแหงไอ้ลองแหงอะไรนะครับ เหนื่อยครับ อากาศมันร้อนด้วยวันนี้ ถ้ามาตอนเช้าๆคงจะดี ครับเดี๋ยวเดินมาดูจุดนี้กันนะ ตอนทางเดินมา ต้องดู มาช่วงหน้าฝนก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ พื้นมันเป็นพื้น หิน ปนทราย หินลูกรังก็ระวังนะครับ นะฮะ นู่นเขาจะมีทางเดินข้างล่างครับเดี๋ยวเราจะเดินดูข้างล่างกันอันนี้ให้มาดู ข้างบนกันก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายเสาหิน ต้องดูข้างล่างครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างอันนี้ดูข้างบนกันก่อน นะครับ นี่เราก็จะพาเดินมาข้างล่าง มาดูของแท้ของจริง ดูเปล่าเชือก
คำว่าปาวเป็นภาษาเหนือแปลว่าประคอง
ก็คือมันชันชันแล้วก็ ต้องประคองต้องจับเดิน
เดี๋ยวรอวิวนี่แป๊บนึง
บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ เป็นสถานีที่8นะครับเสาโรมันนะครับ เนี่ย เชือกเท้าเชือกก็คือเนี่ยต้องประคองด้วยเชือกนะ สถานีที่9มหัศจรรย์ผาช่อ ดูภาพเนี่ย โอ้ข้างบนมีรังผึ้งด้วยครับนะ แต่ตัวผึ้งไม่อยู่แล้วนะครับ เอาละครับ อากาศร้อน เวลาเที่ยงพอดีมันก็เลยร้อนครับ อากาศร้อนแต่สวยงามมากครับเป็นโอ้โห ดูข้างหลังนะครับ เนี่ยภาพสดๆเลยนะครับ ห้อม กองกีดก็คือ ห้อมก็คือช่อง กองก็คือถนน กีดก็คือแคบ เนี่ย ห้อมกองกีด เนี่ย นี่คือ ภาพจริงนะครับ จากที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับตรงนู้นนะครับ นู้นนะครับที่เราดูวิวตรงจุดนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสาหินนะครับเนี่ย โอ้สูงมาก เนี่ย เริ่มแคบลงทุกทีทุกทีนะครับเนี่ย แคบมากนะ ครับดูครับ
หน่อยเขาน่าจะนอนตรงนี้ได้เนาะหมาเงือบเนาะ
อันนี้คือทางออกจากที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะครับ
อย่างเงี้ยมันก็จะ
โอ้ย มันจะแคบมากนะครับ นี่แหละกองกิ่วกองกิ่ว กองกิ่วคือกองแคบ ห้ามปีนป่ายนะครับห้ามปีนอันตรายนะครับ ต้องระวังหน่อย นี่ครับ อากาศ ดีมาก อีกจุดหนึ่งนะครับ แต่มันชันนะครับเขาห้ามปีนนะครับอันตรายนะครับ ทางจะแคบมาก โอ้โห ให้ดูอย่างเงี้ย จากจุดเมื่อกี้เราก็เดินลงมาทะลุไอ้ทางที่แคบๆมาแล้วนะแล้วก็มาทะลุทางเดิมที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะครับทางนี้นะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดินกันไปต่อ ผมพอดี จะไปกิ่วเสือเต้นนะครับ เขาปิดปรับปรุงนะครับผมก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเขาปิดอะไรแต่เส้นทางเขาปิดนะครับว่าจะเข้าไปดูนะครับก็เลยไม่ได้ดู ก็คงจะ มาถึงแค่นี้ครับจุดนี้ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับการนำเสนอในวันนี้นะครับ ผาช่อนะครับอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติแม่วางนะครับ ใครได้มีโอกาสได้ขึ้นมาที่เชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันได้นะครับอุทยานแห่งชาติแม่วาง ผาช่อนะครับ แวะมาได้นะครับก็ตามที่ทิปนำเสนอนะครับถ้าเกิดว่า ผิดพลาดประการใดการนำเสนอของผมเนี่ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับหนุ่ยหนุ่มดอยนะครับในทริปหน้าจะนำเสนออะไรยังไงก็คอยติดตามกันนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ